เราให้ความสำคัญกับงานบริการหลังการขายมากค่ะ เพราะงั้นลูกค้าหมดห่วงได้เลย เพราะทางเราพร้อมดูแลค่ะ ทางเราเนี่ยมีทีมงานที่คอย service และให้บริการลูกค้าอยู่ตลอด คือถ้ามีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามทาง LINE OA หรือโทรมาที่เบอร์ 0980184770 ค่ะ เราบริการตรวจสอบตู้ไฟและตรวจเช็คระบบโซลาร์พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าและการบำรุงรักษาเบื้องต้น เพื่อให้ลูกค้าสามารถคอยเช็คหรือสังเกตอาการเองได้ และเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นของลูกค้าหรือผู้ใช้งานค่ะ และมีการตรวจสอบประสิทธิภาพและความเรียบร้อยของอุปกรณ์โซลาร์ ทางเรามีบริการล้างแผงโซลาร์เซลล์ฟรี 2 ปี และยังมีบริการตรวจเช็คระบบทั้งก่อนทำการล้างแผงและหลังการล้างแผงอีกด้วยค่ะ Martensite เรามีบริการหลังการขายที่ครบวงจร และมีทีม OM ที่คอยตรวจเช็คระบบ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์อย่างสม่ำเสมอค่ะ